สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กับผมนะครับขนมปังนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมจะมาเอาชีวิตรอดแบบ แบบ แบบไม่ไม่ใช่หนึ่งร้อย หนึ่งวันถึงหนึ่งร้อยวันนะครับ จะเป็นไงไปดูกันเลยครับ โอเค จะจะมาตรงนี้เลยก่อนเลย ฝาทองนี้เพราะว่าผมเห็นฝาทองนี้ที่ฝาทองนี้ถ้าเราเจอฝาทองน่าจะเจอหมู่บ้านแต่ไม่เจอเลยอ่ะ ไปทำโกเลมที่ ที่ไหนก็ได้อ่ะ ฮะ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  ฮะ นี่คืออนุสาวรีย์ นี่มันคือหมู่บ้านเธอหมู่บ้านเธอ บ้านเธอฉันต้องหาบ้านก่อนนะ ฉันต้องหา อานม้ากับอะไรที่เอาไว้ใส่ม้าก่อน มันไม่มี หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะ สิ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ล้าน อืม ขายดีเลยนี่ลุง โคตรขายดีเลย โอ้ my god เราโชคดีจะโชคดีจะโชคดี เราโชคดีมากเลยโอ้ อา โคตรโคตรไม่ดีเลยขี้ควายนี่นี่ขี้ควายนี่ขี้ควาย ขี้ควายนี่นี่ขี้ควายนี่ ฝาช่องนี้นี่ฝาช่องนี้ ฝาทองนี้นี่ฝาทองนี้ฝาช่องนี้นี่ฝาช่องนี้ ฝาช่องนี้ ฝาทองนี้ฝาทองนี้นี่ฝาทองนี้เฮ้ยนี่ฝา ฝาช่องนี้นี่ฝาทองนี้ ฝาทองนี้ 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 ฝาทองนี้ฝาทองนี้ ฝาทองนี้ปีนก่อนฝาทองเนี้ย ฝาทองนี้นี่ฝาทองนี้ปีนก่อน ฝาทองนี่ฝาทองนี้ ตักติ๊กตา ตักติ๊กตารีบ ตักติ๊กตาตักติ๊กตา รีบ อยากได้ของแค่นี้แหละลุงไปละ ไอ้เด็กนักจิ้งจอกบ้าบอ ปึ๊บจ้าเฮ้ยจ้า คุณผู้ชมเราคุยเธอ ผมคือลาคุยเธอ มาทีหน้าคุยเธอมาทีหน้าแล้ว เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย ปีหน้าคุณลุง หรือว่ามันเป็นตัวใหม่ ให้เวลาเราไม่คาละ ปึ๊บ จ้าเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า ฝาทองนี้นี่ฝาทองนี้ฝาทองนี้นี่ฝาทองนี้ฝาทองนี้โอ้ฝาทองนี้นี่ฝาทองนี้โอ้ฝาทองนี้นี่ ฝาทอง บ้านเก่าเลยโอ้โห อยากได้เหมือนบ้านเก่า สวัสดีเพื่อน เย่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  เย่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  เดโด โด
สี่ชั่วโมง วันนี้เข่งข้ามประเทศทางใต้สุดไปเหนือสุด ทั้งสองทีมเริ่มใต้สุดที่เตะ
โอเคโอเคโอเคโอ้
ทีมหนึ่งเลือก
ตัดไม้ตัดไม้อาราทรงเตาหลี
เทพ และทำภารกิจระหว่างการเดินทาง อีกทีมเลือกบินจากกรุงเทพไปภาคเหนือ และทำภารกิจในจังหวัดภาคเหนือ เรามาดูกันว่าทีมไหนจะทำภารกิจให้ครบ และถึงจุดเส้นชัยก่อน ในรายการเข่งข้ามประเทศ
มา
โอ้โห ตื่นมาเช้านะครับ ดูเหมือนว่าทั้งสองทีม มากเลยนะครับตัว ที่ แล้วจากที่ผมคิดว่ามันจะใช้ประมาณสามสี่วันที่จะข้ามประเทศ ดูเหมือนว่าวันเดียวน่าจะเสร็จแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงโคตรโหดเลยครับแล้วตอนนี้โมงครึ่ง
ไอ้สาตั้ง
และตอนนี้ต้องรีบทำภารกิจในปัตตานีเสร็จเพื่อว่าเราจะบินไปที่เชียงใหม่และถึงสองทุ่มต่อถึง วันนี้เราไปเตะบอลกับเยาวชนที่ปัตตานีครับ
ตอนนี้นะครับเราถึงเชียงใหม่แล้ว แต่เราไม่มีเวลาพูดมาก เราต้องรีบไปหารถเช่า
ถ้ำเหรอ
เราแต่ผมไม่รู้อะเราเราเดินออกไปข้างหน้าเราก่อน
เฮ้ยเหมือง
เฮ้ยไม่ว่าอยู่ในคูเมือง เฮ้ยมันอยู่คูเมืองด้วย ข้างหน้าไม่มี ข้างหน้ามันมีเซ็นทรัลด้วยนะ ไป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 เราเดินเราเดินดูข้างหน้าอยู่ พี่มันไปหลายที่พี่ มีรถเช่าไหมพี่ รถเช่าวันเท่าไหร่พี่ วันละพันรถอะไรครับ วีออส เฮ้ย
ฝากทองนี้เอาฝากทองนี้เอาฝากทองนี้
ไม่ได้ว่ะ
ฝากเชียว
เดี๋ยวเราจะโบกรถแถวนี้ก่อน ให้มันได้ให้มันได้กิโลก่อน ให้
อ้า
เมื่อกี้ ก็ส่งนะ แต่
โอ้ ขอบคุณ คิปเปอร์ขอบคุณจริงๆมากนะ ขอบคุณมากเลย โอ้แบต ชึบชึบ ชึบ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ